นอกจากเราไม่เอาคาสิโนแล้วประกาศเลยว่าเราไม่เอาทักษิณ เราไม่เอาทักษิณชินวัตร ยิ่งถ้าใครได้อ่านสิ่งที่คุณรุ่งเรืองปรีชากุล เล่า ผ่านคอลัมน์คิดเขียนคุย ในแนวหน้าวันนี้แล้วก็ยิ่งชัดเจนว่าเราไม่เอาทักษิณครับ วันนี้คุณรุ่งเรืองปรีชากุลคอลัมนิสต์คนหนึ่งของหนังสือพิมพ์แนวหน้าเขียนเรื่อง จากโจรกระจอกถึงคำขออภัยของทักษิณครับ เนื้อความนั้นคุณรุ่งเรืองปรีชากุลบอกว่าการปล้นปืนและโจมตีค่ายทหารเจาะไอร้องหรือที่เรียกกันว่าค่ายปีเหลง นับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่เป็นจุดเริ่มต้นของความรุนแรงในภาคใต้ ในสมัยรัฐบาลพรรคไทยรักไทย ซึ่งมีทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งมิอาจปฏิเสธได้ว่านี่คือปฐมเหตุ ไฟแห่งความคับแค้น ของคนไทยมุสลิมในจังหวัดชายแดนภาคใต้สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน เหตุการณ์ปล้นปืนเกิดขึ้นเมื่อเวลา 02:00 น.ของวันที่ 4 มกราคม 2547 กองกำลังติดอาวุธไม่ทราบฝ่ายประมาณ 60 คน บุกเข้าโจมตีคลังแสงเก็บอาวุธของกองทัพบกกองพันพัฒนาที่ 4 ในค่ายกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านปิเหลงตำบลมะริโบออกอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาส เป็นผลให้ทหารเสียชีวิต 4 นาย ก่อนผู้ก่อความไม่สงบจะหลบหนีไปพร้อมกับอาวุธปืน M16 และปืนพกขนาด 11 มม.ที่ปล้นรวมทั้งหมด 413 กระบอก หลังเกิดเหตุการณ์ยังไม่ทันได้ตรวจสอบที่มาที่ไปให้แน่ชัด ปรากฏว่าอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร ในฐานะนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นได้ชิงพูดเป็นการสบประมาทในท่ามกลางความสับสนอลหม่านของข้อมูล โดยให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่าเป็นฝีมือของโจรกระจอก ขณะเดียวกันรัฐบาลก็ใช้มาตรการแข็งกร้าวไล่ล่าหาตัวผู้กระทำผิดและตามหาปืนที่ถูกปล้นเพื่อให้ได้คืนกลับมาโดยเร็ว เริ่มจากมีการประกาศ และขยายพื้นที่ในการใช้กฎอัยการศึก จึงเท่ากับเป็นตัวเร่งสถานการณ์ในพื้นที่ให้ร้อน ลุกเป็นไฟได้เป็นอย่างดี และต่อมาก็ยังมีการประกาศใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน เพิ่มเชื้อไฟเข้าไปอีก เพราะว่าภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉิน เจ้าหน้าที่มีอำนาจจับกุมบุคคลโดยไม่ต้องรอหมายศาล ส่งผลให้ชาวบ้านที่เป็นคนไทยมุสลิมในพื้นที่ซึ่งตกเป็นผู้ต้องสงสัยเดือดร้อนกันโดยทั่วทั่ว ทางด้านกองทัพภาคที่ 4 ในขณะนั้น ซึ่งมีพลโทพงศักดิ์เอกบรรณสิงห์เป็นแม่ทัพภาคที่ 4 ก่อนจะเปลี่ยนตัวแม่ทัพภาคที่ 4 เป็นพลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรีในอีก 2 เดือนต่อมา ได้ออกมาแถลงข่าวโดยระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดจากความร่วมมือกันระหว่างขบวนการแบ่งแยกดินแดน 3 กลุ่ม ก็คือพูโล BRN และกลุ่มมูจาฮิดิน อิสลามปัตตานี ในขณะที่พลเอกชวลิตยงใจยุทธรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงในขณะนั้น เห็นว่าทหารในค่ายบางคนน่าจะมีส่วนรู้เห็นกับการปฏิบัติการโจมตีในครั้งนั้นด้วย ส่วนพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรลูกพี่ลูกน้องที่ทักษิณชินวัตรหนุนส่งขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการทหารบกในขณะนั้นโดยการข้ามหัวนายทหารคนอื่นๆ ก็ได้สั่งการให้มีการสอบสวนทหารเกณฑ์ที่มีเชื้อสายมาลายูจำนวน 65 คนในทันที พร้อมทั้งประกาศตั้งสินบน 1 ล้านบาทให้แก่ผู้ที่สามารถชี้เบาะแสเกี่ยวกับผู้กระทำผิดและผู้บงการปล้นปืนในครั้งนั้น จากมาตรการต่างๆดังกล่าวของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงและกองทัพ จึงยิ่งเพิ่มบรรยากาศความกลัวและเพิ่มความคับแค้นใจให้แก่ชาวไทยมุสลิมใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ คือจังหวัดยะลา ปัตตานี นราธิวาส และอีก 4 อำเภอในจังหวัดสงขลา ก็คืออำเภอจะนะ เทพา นาทวี และสะบ้าย้อย เพราะมีการปฏิบัติการทั้งจับและอุ้มผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำในทางลับ ตลอดจนใช้กำลังเข้าปิดล้อมตรวจค้นสถานที่ต่างๆ รวมทั้งบ้านผู้ต้องสงสัย ไม่เว้นแม้กระทั่งในยามวิกาล ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ชาวบ้านที่เป็นคนไทยมุสลิมต้องหันไปเป็นแนวร่วมกับผู้ก่อความไม่สงบ ขณะเดียวกันผู้ก่อความไม่สงบก็ตอบโต้ด้วยการใช้อาวุธสร้างความรุนแรงในรูปแบบต่างๆ เพื่อบั่นทอนความมั่นคงและท้าทายอำนาจรัฐมากขึ้น มีการลอบวางเพลิงโรงเรียนและสถานที่สำคัญสำคัญ ลอบวางระเบิดและการซุ่มยิงทำร้ายเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจทหารและครู ไม่เว้นแม้กระทั่งพระสงฆ์และสามเณรตลอดจนชาวบ้านที่เป็นชาวไทยพุทธ จากเหตุการณ์ปล้นปืน ถัดมาอีก2 เดือนก็เกิดเหตุการณ์ที่มีผลต่อเนื่องมาจากเรื่องเดียวกัน โดยในคืนวันที่ 12 มีนาคม ปี 2547 นายสมชายนีลภัยจิต ประธานชมรมนักกฎหมายมุสลิม และรองประธานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของสภาทนายความแห่งประเทศไทย ได้ถูกอุ้มหายตัวไป เหตุเกิดกลางเมืองหลวง กรุงเทพมหานคร ย่านถนนรามคำแหง เยื้องสถานีตำรวจนครบาลหัวหมาก การหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยของนายสมชายนีละไพจิตรในครั้งนั้น ได้ตกเป็นข่าวครึกโครม เพราะนายสมชายเป็นทนายความเรียกร้องความเป็นธรรมให้แก่ลูกความที่เป็นคนไทยมุสลิมซึ่งถูกดำเนินคดีที่เกี่ยวเนื่องกับความมั่นคงใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้และยังได้ร่วมเป็นทนายกับนักกฎหมายมุสลิมว่าความให้แก่ผู้ต้องหา5คนที่ถูกจับและดำเนินคดีข้อหาปล้นอาวุธปืนค่ายปิเหล็ง ก่อนที่นายสมชายนีละไพจิตรจะถูกอุ้มหายนั้น เขาเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการรณรงค์ให้ประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เข้าชื่อกัน 50,000 รายชื่อเพื่อเสนอรัฐบาลยกเลิกการประกาศใช้กฎอัยการศึกในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และสำคัญที่สุดในวันที่ 11 มีนาคม 2547 ก่อนหน้าที่จะถูกอุ้มหาย1วัน นายสมชายนีละไพจิตรได้ยื่นคำร้องต่อศาลขอให้ศาลยกคำร้องขอเวลาขยายฝากขังของตำรวจที่เป็นพนักงานสอบสวนและขอให้ศาลสั่งให้เรือนจำเป็นผู้ควบคุมผู้ต้องหาคดีปล้นอาวุธปืนค่ายปิเหล็งที่เป็นชาวไทยมุสลิมทั้ง5คน เนื่องจากผู้ต้องหาทั้งหมดร้องเรียนว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจซ้อมทรมานทำร้ายร่างกายเพื่อให้พวกเขารับสารภาพ แถมด้วยการปัสสาวะรดหน้าและใช้ไฟฟ้าช็อตตามร่างกายและอวัยวะเพศ ต่อมาอีก1เดือนหลังจากทนายสมชายนีละไพจิตรถูกอุ้มหาย ปรากฏว่าในวันที่ 28 เมษายน 2547 ก็เกิดเหตุการณ์กรือเซะ สะบ้าย้อยที่มัสยิดกรือเซะตำบลตันหยงลุโละอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี มีคนไทยมุสลิมถูกล้อมปราบในมัสยิดกรือเซะ เสียชีวิตจากการถล่มด้วยอาวุธสงครามของเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหาร 32 ศพ และที่อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาเหตุเกิดในวันเดียวกันมีผู้เสียชีวิต 19 ศพ นอกจากนั้นในวันเดียวกันยังเกิดเหตุการณ์รุนแรงพร้อมกันอีกนับ 10 จุดในจังหวัดยะลาและนราธิวาส รวมแล้วมีคนไทยมุสลิมที่เสียชีวิตทั้งหมดในวันเดียวกัน 108 ศพ ทั้งนี้เฉพาะที่อำเภอสะบ้าย้อยนั้นสมควรจะต้องบันทึกไว้เพราะผู้เสียชีวิตทั้ง 19 ศพเป็นเยาวชนมุสลิมจากบ้านสุโสหมู่ 2 ตำบลทานคีรีอำเภอสะบ้าย้อย ทั้งหมดล้วนเป็นนักฟุตบอลทีมเยาวชนของตำบลทานคีรีที่กำลังมีอนาคต เป็นผู้นำพาทีมของตำบลชนะการแข่งขันในระดับอำเภอมาตลอดทุกครั้ง การเสียชีวิตคราวนั้นจึงเป็นเหตุให้บรรดาญาติพี่น้องและคนใกล้ชิดในพื้นที่ที่รู้จักกับนักฟุตบอลเยาวชนกลุ่มนี้เป็นเดือดเป็นแค้นเจ้าหน้าที่รัฐทวีคูณยิ่งขึ้นไปอีก อย่างไรก็ตามผลสะเทือนจากเหตุการณ์กรือเซะสะบ้าย้อยรวมทั้งเหตุรุนแรงในจังหวัดยะลาและนราธิวาสยังไม่ทันคลี่คลายก็เกิดเหตุการณ์ตากใบที่หน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสขึ้นมาอีกในวันที่ 25 ตุลาคม 2547 จากการสลายการชุมนุมของชาวบ้านที่เป็นคนไทยมุสลิมที่มาชุมนุมเรียกร้องความเป็นธรรมให้แก่ชรบหรือชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน 6 คนซึ่งถูกจับกุมตัวในข้อหาว่านำอาวุธปืนของทางราชการไปให้แก่ผู้ก่อความไม่สงบ และเกิดการสลายการชุมนุมทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 85 ศพโดยเสียชีวิตระหว่างเคลื่อนย้ายไปคุมขังข้ามจังหวัด 78 ศพเสียชีวิตขณะสลายการชุมนุม 6 ศพและไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล 1 ศพ ส่วนคนที่รอดชีวิตจำนวนหนึ่งต้องกลายเป็นผู้พิการนอกจากนี้แล้วยังมีผู้สูญหายอีกจำนวนหนึ่งด้วย ทั้งหมดนั้นคือที่มาของปัญหาไฟใต้ ที่เกิดขึ้นภายใต้การบริหารราชการแผ่นดินของนายทักษิณชินวัตรในรัฐบาลพรรคไทยรักไทย จึงทำให้มีเสียงสะท้อนดังขึ้นมาว่า ง่ายเนาะ กับคำขออภัยของอดีตนักโทษเด็ดขาดชายผู้นี้ พร้อมกับการขานรับแบบฝันลมลมแล้งๆเหมือนคำลวงโลกของนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่เป็นเด็กในคาถาของทักษิณเกี่ยวกับการแก้ปัญหาไฟใต้ว่า ปีนี้ น่าจะเห็นสัญญาณที่ชัดเจน จะมีทิศทางที่ดีขึ้นและปีหน้าจะหาทางจบเรื่องนี้ นี่คือข้อเขียนจากโจรกระจอกถึงคำขออภัยของทักษิณ โดยนายรุ่งเรืองปรีชากุล คอลัมนิสต์คนหนึ่งประจำคอลัมน์คิดเขียนคุยหนังสือพิมพ์แนวหน้าครับ เมื่อประมวลภาพรวมให้เห็น เราจึงพูดได้เต็มปากเต็มคำว่า ไม่เอาทักษิณครับ ไม่เอาทักษิณครับ